สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับอยู่กันที่ป้ายดีใหม่นะครับเซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยนะกันสำหรับคลิปในวันนี้ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่องผ่านในส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในที่หน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องนึงกันนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอ่ะอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวกวาดล้างก่อนนะครับ ในส่วนของหมู่เกาะท้าทายเนาะ จริงๆตอนนี้ผมได้กล่องไอ้ที่เป็นถุงเครื่องโตมาเยอะมากแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปรวมเลยนะฮะ ก็พยายามจะดันพลังอยู่นะครับตอนนี้ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็พลังสวยนะ แปดแปดแปดนะฮะอย่างเท่เลยแปดล้านแปดแสนแปดหมื่น กำลังดีนะครับผมว่า อี พี นี้ไม่ อี พี หน้าก็น่าจะเก้าล้านนะแป๊บเดียวนะครับ อ่ะกดภารกิจแต้มไปก่อนแล้วกันนะครับผม แต้มภารกิจสนุกเนาะ ก็สำหรับป้ายดีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผม ก็สามารถติดตามนะครับ ในเพจใน ช่องทาง ประกาศของ YouTube Facebook ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำประกาศให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นไปพร้อมๆกันนะครับก็ จะเหลือมฉลองนะครับในส่วนของ ผู้ติดตามด้วยนะครับ คิดว่าน่าสิ้นเดือนกุมภาน่าจะครบประมาณ สองหมื่น สองหมื่น Subscribe นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกัน ขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ ผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าที่อยู่กันมาตลอด สามถึงสี่ ปีนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็จัดป้ายดีใหม่ไปสักหนึ่ง ไอ ดี แล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมก็เล่นป้ายดีใหม่ทุกปีอยู่แล้วแหละนะครับ ปีหนึ่ง ไอ ดี หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ไอ ดี ประมาณนี้แหละครับ นอกเหนือจากเกมนี้เนี่ยก็มีเกมอื่นที่ทำก็มีเมกามอนนะ อันนี้เป็นคำร้องขอจากน้องๆในช่องนี่แหละนะครับ ที่อยากจะให้ทำ เดี๋ยวขนส่งไปก่อนเนาะ ส่วนเกมที่สามเนี่ยผมจะเล่นเกมกระแสนะครับ เกมกระแสเนี่ยก็จะเป็นเกม Black Clover M นะครับ ลองเล่นกันดูได้นะสำหรับน้องคนไหนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ตอนนี้ในช่องก็ทำอยู่สามเกมเนาะ เกมที่สี่เนี่ยถามว่าอยากจะทำไหมก็อยากจะทำแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ เวลาน้อยมากนะฮะ สามเกมห้าคลิปนี่ก็จุกแล้วนะฮะ ไม่ได้นอนแน่นอนถ้าเกิดมีเกมที่สี่เกิดขึ้น แต่ถ้าต้องดูอีกทีนึงนะกันนะฮะ ก็ไม่แน่ครับ ตอนนี้พลังนี้แปดแปดเก้าแล้วนะครับผม อ่า จะแปดล้านเก้าแล้วคิดว่าน่าจะแปดล้านเก้าได้อยู่ พูดถึงนะถ้ามีถ้าอยากถ้ามีเกมที่สี่เนี่ยผมอยากจะเล่นเกม พี ซี นะ อ่ะโอเค ลุยกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะมี ไอ ดี นะที่เป็น ไอ ดี หลักของผมนะ อ่ะเดี๋ยวสู้ก่อนนะ โอ้โห เปิดมาก็เจอ ยี่สิบเอ็ด ล้านเลยครับ ของเรามา สิบเก้าจุดสอง นะฮะ ถามว่าใกล้เคียงไหมใกล้เคียงครับ แต่ดูทีมก่อน เนี่ยทีมเราโอเคอยู่นะครับ โอ้แต่เลเวลเราน้อยกว่าเยอะเลย เลเวลเราน้อยกว่าเขาสามเลเวลเลยนะ เออ พลังเรามากกว่าอยู่ประมาณ แปดแสน แต่ว่ามันไม่การันตีหรอก เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่งมียูโนวาด้วย ประเด็นคือแม่งเอาลาติออสมาเปิด buff ให้กับยูโนวาและให้กับดูเกีย โอ้โห ถามว่าทีมนี้ดีนะ อ่านหู นี่แหละนี่คือ อ่า ผมจะบอกกันว่ากัตลอดนี่คือจุดอ่อนของกัตลอดเลยครับ ก็คือ อ่า จะโดน skill ของยูโนวาท่านี้โคตรแรงนะครับ เพราะว่ามันแพ้ทางไง ยูโนวาเนี่ย ถ้าจะให้ถึกๆเนี่ยนะครับ อัพยีน อัพ skill ยีนนะครับ โหสู้ยากโคตรเลย ผมว่าไม่น่ารอดนะผมอะคิดว่าน่าจะแพ้ ก็ไม่เป็นไรครับ ลองดูก่อน โอ้โหเดี๋ยวขยับตัวไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังมีทีมสอง ทีมสองผมก็เป็นยูโนวาด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลองดูครับ ไอ้เหี้ยล่ะ โดนไปเด้ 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 ไอ้เหี้ยโดนไปเด้ ฮ่าฮ่า รอดเว้ย นึกว่าแพ้แล้วนะฮะตอนนี้ เอ้ยเมื่อกี้ โอ้โห เนี่ย เขาใช้เอ็มลิสนะครับ เปิด ulti ให้นะฮะ เฮ้ย แต่ผมว่าผมชนะว่ะ เพราะว่าผมมียูโนวาเว้ย โอเค เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ชนะไปนะ แต่ว่ามันตัดออกไป เอ็มลิสเนี่ยเป็นตัว support ที่เก่งที่สุดในเกมนี้นะ ผมให้เก่งที่สุดในเกมนี้แล้วกันนะครับ ในความคิดของผมเองนะ โอ้โห โคตรเถื่อนเลย บูฟูแบ็กไว้ ผมให้เอ็มลิสเป็นตัวที่เก่งที่สุดในตัว support นะครับ ใครเห็นด้วยก็บวกหนึ่งมาก็ได้นะ พิมพ์หนึ่งมาก็ได้ โอเค สู้ยากครับ การที่เราจะไปตีกับแบ็กไวท์นี่เถื่อนมาก ถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่นแบ็กไวท์เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าแม่งเป็นทีมที่น่าเล่นทีมหนึ่งเลยอะอ่ะ ลองดูครับ โหมาถึงก็พลังลดเลยเหรอเนี่ย อีวาคริสตัล ไม่เป็นไรนะครับ ชื่ออะไรวะ หมูโมโหเหรอ เอ้ย ชื่อหมู เอ้ย โอ้โห ชื่อหมูโมโหใช่ไหม มาเด้ ช่วงระหว่างที่เจ็ดวันที่ผ่านมานี่ผมเซ็งมากเลย <laughs> เสียดายนะ เสียดายแล้วก็แอบงงนิดนึงด้วยว่าทำไมคลิปจัดอันดับสิบเกมโปเกมอนผมถึงโดนนะครับ งงเหมือนกันนะ เอ้ยอ่ะ ไปนะครับ อีโอ้โห ผมว่าต้องน้ำแข็งรอบนึงอ่ะ น่าจะบินอ่ะ โชว์เข้าไป ไอ้น้ำแข็งของไคโอก้านี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตีโดนแต่ว่าเป็นเป้าหมายเดียวนะ แต่น้ำแข็งยูโนวาครับ เป็นเป้าหมายกลุ่มนะฮะ นี่เอ้ย โอ้โห ดูครับ นี่ล่ะ โดนไปดิ อ้าว อย่าได้สอย อย่าได้สอย เดี๋ยวจบตรงนี้เนี่ยผมจะไปเล่นผ่านด่าน ไอ้ทาโพฟินี่ที่ผมค้างกันด้วยนะ โห ผมรู้สึกว่าทีมผมแม่ง คือมันเป็นทีมที่แพ้ทางแล้วแม่งสู้ยาก คือผมก็พยายามเปลี่ยนเบอร์รี่อะไรเล่น มีน้องๆแนะนำว่าให้เปลี่ยนเบอร์รี่ ผมก็ลองแล้วมันก็ยังไม่ได้ผลนะ อืม คือมันมีตัวแพ้ทางถึงสองตัว แต่ถ้าเกิดผมดึงกัตลอดนะฮะ แล้วผมดึงยูโนวาออกเนี่ยผมไม่มีตัวเล่นแล้วนะ เออ ถามว่าจะเป็น full team มืดได้ไหม นี่แหละมันติดตรงที่กัตลอดที่มันแพ้ทางไงแหละ มันโดน skill Fairy โคตรแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเสี้ยวหนึ่งเป็นมังกรไง นี่แหละนี่คือเหตุผลที่โดนนะครับ รอบก่อนที่อุ้ยโดนมาดิ รอบก่อนที่ผมผ่านได้เนี่ยผมใช้มิทูเกราะใต้ดินแล้วก็โฮโอนะ อันนี้คือสบายเลยอะ ประเด็นคือไอดินที่ผมไม่มีโฮโอด้วยแหละ ก็เลยไม่มีตัวเสริมนะครับ เดี๋ยวจะลองสู้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ได้แล้วนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนทีมกันแล้วล่ะนะฮะ นี่แหละดูไปดิ เขาก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ ดูดิ ดื้ออยู่เนาะ อุ้ย ใจสู้โคตรเลยว่ะ เฮ้ย ทำไมเล่นไปนะ คือถ้าล่วงมานี่คือจบเลยนะครับ อื้อหือ โหดเกินเบอร์อะ บอกแค่นี้แหละ ใจเย็นเพื่อน อื้อหือ โดนแล้ว เอ็งก็อย่าห้าวเกินไปดิวะ <laughs> แชะ เออ เอาเฮ้ย ยังไง โอ้ เขาไม่ยอมแล้วเราติดเผาไหม้ด้วยประเด็นอะ ไอ้ไคโอก้าไม่น่ารอดว่ะ แล้วเขาก็ใช้ skill อ่า Safeguard ตลอดเลย แล้วดูเลือดแม่ง คือประเด็นคือเลือดเขาเด้งโคตรแรงอะ คือแป๊บเดียวเลือดเขาเต็มแล้วอะ โอ้โห ไอเราก็ไล่ตอดไปตั้งนานนะ โอ้โห ผมว่า ผมมีสิทธิ์โอกาส ผมมีโอกาสแพ้นะ โอ้โห เรียบร้อยไป อ่ะ มา อือหือ ตัดสินกันเลยไหม <laughs> อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไม่เป็นไร มันยากอ่ะ มันสู้ลำบากนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ มานะครับ ก็ข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะครับ ภารกิจตอนกลางวันนะฮะ อันสุดท้ายที่เราจะทำได้นะครับ เราจะไปเจอกันอีกทีช่วงเย็นช่วงดึกกันเลยแหละนะฮะ อืม ไฮเวย์เจอตัวละครเทพด้วยนะครับ อ่ะ จัดไปนะครับผม นิดหน่อย นิดนิดหน่อยนะฮะ <laughs> เอาไปเลย อ่ะ ต่อเลยครับ ด่านต่อไป เหลือราวๆสองชั่วโมงครึ่งนะ เวลาเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะ อ่า ทำได้ดีนะครับ ไป ช่วงหลังๆเนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เล่นทีมข้ามเซิร์ฟได้ไม่ค่อยเต็มเวลาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เล่นแต่ด่านหลักๆนะครับ ไอ้ด่านช่วยเหลือห้าครั้งนั้นผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมก็เลยจะได้กล่องน้อยนิดหน่อย โอเค สองรอบแล้วนะฮะ แต่ว่าในส่วนของเส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยผมไม่ค่อยได้อัพเลยนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูสักหน่อย คิดว่าน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเทมอัพเยอะแล้วล่ะนะครับผม อ่ะดู มันต้องได้เลยครับ เนาะ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อสักครู่มันเด้งออกนะ ผมก็ปวดกระบาลเหมือนกัน คือไม่ใช่เด้งออกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ตัวละครในทีมเราอะนะครับ มันไม่ยอมตีอะ มันก็ค้างอะ ผมคิดว่าเขาน่าจะออกจากเกมแหละ ทำให้เราสถานะค้างอะ เออ นะครับ ด่านสุดท้ายครับ เซ็งสุดๆเลย ผมเจอบ่อยนะ อืม โอเค พอมันค้างเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่เล่นเลย ผมก็ไปทำอย่างอื่น เพราะผมต้องไปทำธุระ นี่กลับมานี่ก็เหลือ สามสิบนาที หายไปสองชั่วโมง <laughs> ไปทำงานนะครับ อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ค่อยๆเก็บ ค่อยๆตอดไปนะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ อืม แกต้องระวัง แกต้องพึงระวังไว้ กิราติน่านะฮะ ร่างนี้ไม่มีใครเล่นแล้วนะ อู้ สิบกว่ากล่อง โคตรเยอะฮะ มาครับ ด่านนี้เป็นด่านสบายๆ ห้าด่านแรกนี่คือสบายๆนะครับ ชิวๆ ไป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  สองตัวก็ได้นะฮะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ สองตัวก็บูได้เช่นกันนะ มาเลย แกควรระวังเอาไว้ อืม มาห้าเท่านี้ ตับเรียบร้อย โหดเหลือเกิน ใช้สิทธิ์ช่วยเหลือไหม ไม่ได้ใช้เลยนะ อ่ะ มีไดมอนด์อีกด่านนี้ครับ มีใต้ดินขอเปิดด่านมา เราก็ขอแจมเลยนะฮะ สักด่านแล้วกัน หกเจ็ดด่านก็ยังดีวะ เวลาเหลือน้อยแล้ว ไอตอนสองชั่วโมงกว่าก็ไม่ได้เล่นไง <laughs> มานั่งเร่งตอนเหลือครึ่งชั่วโมงมันก็จะยากหน่อยว่าจะทำให้ครบก็ยากนิดนึง ใครที่มีเวลาเยอะๆนะครับ ก็ลงเยอะๆเลยนะ ของดีนะครับ ผ่านไม่ได้ก็หาคนแบกเอานะฮะ ถ้าเจอกันเนี่ยผมก็ช่วยๆได้ครับ ผมก็ช่วยแบกให้ เอายูโนวาผมแบกได้นะครับ โอ้นี่ครับ เรียบร้อย โป๊เชะ โป๊เชะ ยังไง เออ อ่ะ โอเคครับ นะ ผมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับความหวังนะฮะ ว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้นะครับ พลังผมมากกว่าตั้งสองล้านนะฮะ แต่จะเป็นเรื่องด้วยจากธาตุที่มันแพ้ทางนะครับ มันก็เลยสู้ยากมากนะฮะ ดูดิขนาดเจ็ดล้านยังชนะ แปดเก้าล้านนะครับ คิดดูเลยผมนะ อื้อหือ โอ้โห ได้เวลาผมบ้างแล้ว โอ้โห คือโดนสอยแบบยาวมากอะนะครับ โอ้โห ไม่ตายครับ โคตรเสียดายครับ โอ้โห งานเข้าแล้วเนี่ย โอ้โห ไหวไหมเนาะ ยิงผิดไปเลย นั่นเห็นไหม ตายอีกแล้วอะ อยู่ไม่ถึงเทิร์นด้วยนะ โอ้ ชีวิตเซ็งมาก เอาขอให้ผ่านก่อนแล้วกันนะ ที่เหลือค่อยว่ากันนะ แบบเอาว่า เอาแค่ว่าผ่านเฉยๆก่อนนะ อื้อหือ คือยากเหมือนกันนะ สู้แบบ ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหม คือแบบว่ามันค่อนข้างไวเกินเกินไป ผมสู้ตรงนี้มาเป็นเดือนแล้วนะ โดยที่เราไม่มีตัวละครที่ได้เปรียบอะนะฮะ สู้ยากมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นมิวทูเกราะไหม เอ้ยผมลองสู้กันอีกครั้งนึงก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน โอ้โห ดูดิ แค่มีมีคิวผมยังเอามันไม่อยู่อะ คิดดูแล้วกัน หืม ดูครับ โอ้โห แม่งไม่ตายนะครับผม โอเค อุ้ยโดนแล้วครับ อือหือ โดนแล้ว โดนสอยแล้วฮะผม โอ้ ไม่รอดแล้วครับ เรียบร้อย อ่า โอเคครับ ยังอยู่นะ อ๋อ แม่งติดพิษนี่หว่า แม่งก็เลย แม่งก็เลยโดนนะฮะ นั่นไง โอ้ ผมโคตรเกลียดเลย ตาปูฟินี่แม่งเถื่อนเกินนะฮะ งั้นปล่อยคลื่นน้ำใส่ผมนี่คือแบบตายเลยนะ ทีเดียว ตลอดอะ แบบว่าตายประจำ โดนอีกแล้วนะฮะ หมายดิ น้ำแข็งใส่แม่งเลย เฮ้ย งานเข้าแล้ว โดนแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เลือดหาย นี่อย่าโดนไปดิครับ ไม่เงียมา มา ลุ้นกันสุดท้ายแล้วล่ะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม มาแล้วครับ ผมมา มาถึงใช้เบอร์รี่ก่อนเลย ผมเอาเบอร์รี่เลยมา ผมหยิบเบอร์รี่มาผิดว่ะ แม่งเอ้ย ผมไม่ได้ต้องการเบอร์รี่นี้ครับผม เรียบร้อยเลย อ้า ชีวิต โอ้โห จบเลย ถ้าไม่ตายอย่างนี้เรียบร้อยครับ คือโดนลุมสกรรมแน่นอน <laughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมดูไหมนะครับ ว่าทีมอื่นมันจะสู้ได้ไหมนะฮะ เอ้ย จะเบื่อจริง อ่ะ ลองเปลี่ยนทีมดูนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะไม่ work ลองเล่นมิวทูเกราะดูนะ อย่างนี้น่าจะได้ไหม เบอร์รี่เนี่ยใช้เป็นเบอร์รี่เด้งเลือดไหม หรือจะเป็นเบอร์รี่ติดพิษลดความโกรธของศัตรูทั้งหมด แล้วก็ติดพิษด้วยไหม เออ เอาแบบนี้ดีกว่า อ่ะ ลองดูนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้ไหม พลังนี่หายไปแสนนึงเลยนะ ถ้าใช้มิวทูเกราะ เพราะมิวทูเกราะผมไม่ค่อยได้เล่น จะรอดไหมวะมิวทูเกราะนะฮะ ผมไม่ชัวร์ว่ามิวทูเกราะผมจะรอดนะ โอ้โห แล้วแม่งไปเล็งยูโนวาแทนอะ คิดดูแล้วกัน โอ้โห คือมันเปลี่ยนเป้าหมายไปเล่นยูโนวาผมแล้วอะ หืม แม่งเอ้ย แช่แข็งไป เออ นั่นไงโดนอีกแล้ว อย่าพึ่งนะเว้ยยูโนวา อย่าพึ่ง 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 ใจเย็น ใจเย็น อ่า โอเค ผมจัดแม่งก่อน ตรงกลาง โอ้โห damage ไม่แรงพอครับ เรียบร้อยแล้วล่ะ เกมแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะ อาปูฟินี่ครับ อืม ลงไปดีครับ อ่า ยังมีโอกาสนะ ต้องเก็บฟีนี่ก่อนไหม เฮ้ยเรียบร้อยโดนจนได้ครับ ultimate มา โอ้เกมเลยอะ เซ็งว่ะ อืมเสียของเลยโอ้โหมิทูเกาะก็ไม่รอดว่ะมิทูเกาะแม่งดูอ่อนไปเลยอะ โอ้โหจบแล้วครับเดินขึ้นยักษ์ไปยังไม่ถึง turn หน้าเลยจบซะแล้ว ยังไม่ถึง turn หน้าเลยนะครับบินซะแล้วนะครับผม อืมโอ้โหจบเลยครับตีไม่เข้าอย่างนี้เกมนี่ครับเหือเรียบร้อย โอ้โหสู้ไม่ไหวจริงๆนะ โหดเกินนะครับไม่รู้จะอะไรไปสู้กับมันดีนะ ไหนสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เผื่อมันจะผ่านได้บ้างนะ <laughs> อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ ยังไงโอ้โหโดนครับนั่นไงแม่งมาเล่นตรงนี้แทนนะครับโอ้ยชีวิตเนาะ จะห้าวเกินไปแล้วนะ ดูครับตายไหมเออดีครับลั่นอยู่ลั่นอยู่ ลั่นอยู่ ฟินี่ติดพิษก่อนเลยครับแม่งจะได้ตายซะ อดทนหน่อยลูกอดทนหน่อย อดทนหน่อยอดทนหน่อย ยิงยิงยิงโอ้โหแม่งไม่ตายเว้ยเนี่ย อ่ะโอเค มาครับเปิดโล่เลยครับมาถึง อย่าพึ่งใจเย็นเพื่อนนั่นไงโอ้โหดู เอ้ยโอ้แล้วผมก็ใช้ไอ้นี่ไปแล้วด้วยงานเข้าละไม่น่ารีบใช้เลย แม่งเอ้ยแม่งโดน เออ ลั่นก่อนลั่นก่อนลั่นไปก่อนหนึ่ง ลั่นไปก่อนไหวไหมนะ โอเคมีมีคิว ลองดูลองดูเออเข้าเนื้ออยู่ครับ เออเอ้ยโหนิดเดียวเองเอออย่าเพิ่งเพิ่งใจเย็น เอาละครับมาแล้วครับผมมาถึงก็เปิดโล่เลย นะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้ด้วยนะฮะ ทันไหมวะ นั่นไงโอ้โหโดนประจำเลยว่ะโคตรเบื่อเลย เอ้ยเซ็งโคตรนะฮะ เฮ้ยลืมใช้ Z เสียอีกแล้ว นี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะฮะ โอ้โดนเป็นชุดเลยอะ เซ็งเลยว่ะ ไม่ไหวอือหือ นี่คือพยายามอยู่หลายหลายรอบเหมือนกันนะ สุดๆของความพยายามนะฮะ มาเอาใหม่ เอ้ยโอ้โหมาถึงแม่งใช้นี่ก่อนเลยหาเอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบขิดแล้ว โอ้โหมาถึงแม่งเล่นก่อนเลยอะ ไอ้เหี้ยโอ้ไม่ตาย อ่ายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ แจกพิษไปเลยครับน้องแจกพิษไปเลยครับโอ้โหตายเลยอะไรวะ อ่ะ ลองอีกรอบไหม อันนี้ให้เห็นถึงความพยายามนะครับ แม่งยากจริงๆนะฮะ โหดเกินนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมตีฟีนี่ก่อน โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย แม่งตีไม่หยุดเลยว่ะ โอ้โห ตีไม่เข้านะฮะ อ่อน อ่อนนะ ผมว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยน อ่าใหม่นะครับ ไม่ได้หรอก มันต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้นะ ผมตี เซอร์ไนท์แหละ ปกติ โอ้ โดนแล้วครับ นั่นไง หมดละเรียบร้อย โอ้โห แช่แข็งทันไหมวะ แช่แข็งทันไหม แช่แข็งทันเว้ย แจกพิษไปดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย หัวร้อนแล้ว ไหนแล้วแม่งก็ไม่ตายด้วยหาเอ้ยนี่เรียบร้อยครับ ตายซะ รอดไหม โอ้โห ไม่รอดนะ คือฟีนี่ตัวเดียวเลยอะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยอะ ตัวเดียวเลยนะ โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกอะ พูดถึงนะ ตัวเดียวเลยนะ ที่มีปัญหาตอนนี้นะ ตอนนี้ทาปูฟินี่นี่คือแบบสุดๆอะ โดนแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห มาถึงแม่งเล่นก่อนเลยเหรอ เอาดี โอ้โห เฮ้ย ทำไมได้ตีเทน turn เดียววะ แย่แล้วจอร์ด อื้อหือ งานเข้าแล้ว โอเค เราต้องตีฟีนี่ให้จบนะฮะ ในดอกเดียว เท่านั้น เออ เหมือนจะพอมีหวังอยู่บ้าง โอ้โห แล้วดูมีคิวแม่งสุดจริงๆอ่ะ เออ สู้เขา โดนอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรวะ โคตรเบื่ออันติ อันติแม่งแรงเกินว่ะ โอ้โห แพ้อีกแล้วนะ คือทำไมมันไม่เหลือสามตัวไปถึงด่านสามวะ มา ลองดูครับ เออ เอาเลือดก่อน โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อาศัยโดนอีกแล้วนะฮะ จัดมา เออ เอาดิ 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 มาดิ ยังไง โดนอีกแล้วครับ เรียบร้อย แม่ง เอ้ย ตายแก น่าเบื่อเว้ย อืม แม่งเอ้ย เอาให้ตาย เอาไปดี เออ เอาไปดี เอาไปดี ลองดูปะล่ะ ลองดูปะล่ะ เอาไปดี เอาไปดี อย่าให้โมโห ทันไหม ทันไหม เอาไปดี เอาไปดี ยังไง อ้าว จบครับ ชนะครับ โอ้โห ผ่านสักทีนะครับ โอ้โห เล่นมาราวๆสิบนาทีนะ ไม่รู้ว่าแค่ผ่านก็พอครับ โอ้โห ก็จะผ่านได้ครับ ตัวละครเรามันแพ้ทางไง โอ้โห แล้วแม่งเจออีกแล้ววะ โอ้โห ดู เจออีกแล้วเหรอ โอ้โห แม่งขยันเจอจริงๆว่ะ อืม โอ้โห แล้วแม่งมีเพื่อนอีกเยอะเลย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดนซี่ ผมว่าผมเก็บเดนซี่ โอ้โห โอ้โห หนักกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> โอ้โห ใช้ skill ไม่ได้เลยอะ โอ้โห โหดเกินอะนะครับ โอ้โห ไม่มีกระดิกเลยฮะ คือแพ้ทางเต็มๆนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆว่ะ อือหือ โดนเดนซี่เล่นแล้วฮะ คือผมไม่รู้คิดถูกหรือเปล่านะ ผมเอาเดนซี่ตีตีเดนซี่ก่อนนะ อือหือ เรียบร้อยละ แม่งปิดเกมได้เลยอะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว อ้าว หลับไปหนึ่งครับ นะ เอาเลือดขึ้นมาก่อน เอาเลือดขึ้นมาก่อน เอาโล่ด้วย อันตีไปก่อนเลย เอาไปก่อน เอาไปก่อน โอ้โห แม่งตัวเดิมๆ สามรอบแล้วแม่งมีสีเทา เป็น mini boss รอบตัวนึงด้วย โอ้โห จบแล้วฮะ จบเลยครับ อันนี้คือของจริงครับ โอ้โห เลือดขึ้นไหม เลือดไม่ขึ้นครับ ไม่มีเด้งเลือดนะ เออ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ด่านหนึ่งแล้วกัน ผมคิดว่าผมต้องไปฝึกพลังมาเพิ่มแล้วกันนะ อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ